สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเคลนะครับหรือ SQL นะครับของ Icom ic V86T เป็นตัวนี้นะครับ Icom ic V86T อ่ะให้ดูรูปทรงก่อนนะครับอ่ะสวยงามครับตัวนี้เป็นรุ่นทะเบียนนะครับ เครื่องทะเบียนนะครับแบตลิเธียมด้วยนะครับตัวนี้อ่ะอยู่ได้ประมาณ 3-4 วันนะครับตัวนี้อ่ะแบตลิเธียมเหลือเฟือครับ เก็บไฟได้เหลือเฟือ วิธีปรับสเกลก็ไม่ยากนะครับให้ท่านกดตัวนี้นะครับ ตัวโมนิแช่ไว้เนี่ยครับแล้วก็ปรับลูกศรขึ้นนะครับให้อยู่ที่ระดับ 3 นะครับ ตัวนี้SQL หรือ Square นะครับ จะอยู่ที่ระดับ 3 นะครับอ่ะเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับถ้าท่านให้วางบนพื้นนะครับ มันจะง่ายนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะวางบนมือผมเลยนะครับ มันจะเดี๋ยวท่านจะมองเห็นไหมครับ กดเนี่ยครับกดแช่ไว้มันจะได้ยินเสียงซ่านะครับเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับ กดโมนิแช่ไว้ปึ๊บนะครับ แล้วก็กดปุ่มลูกศรขึ้นเดี๋ยวให้อีกทีกดให้มันได้ยินเสียงซ่าแบบนี้ แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับ เพื่อให้อยู่ที่ระดับ 3 นะครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับ กดโมนิแช่ไว้นะครับหนึ่งสองสามแค่นี้เองนะครับ ให้อยู่ที่ระดับ 3 นะครับ ตัวนี้SQL นะครับนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองมาทำดูไม่ยากครับไม่ยากอ่ะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ